วันนี้ผมพามาดูตู้ที่มันเกิดอุบัติเหตุ อุบัติเหตุจากจิ้งจก จิ้งจกเนี่ยศัตรูของ ตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้เลย ตู้เนี้ยนะฮะไหม้ ไหม้ทั้งตู้เลยไหม้ตัวอินเวอร์เตอร์ตัวใหญ่เห็นไหมฮะ อินเวอร์เตอร์ตัวใหญ่ตัวนี้นะฮะ เนี่ยเป็นสภาพนี้ ตอนนี้ผมมาถอดเนี่ย มันติดห้อยตู้ไว้มีจิ้งจกติดตรงเนี้ยอยู่สามสี่ตัว พัดลมไม่หมุนไม่หมุนแน่นอนตอนที่ทำงานนะ แต่ว่ามีตัวที่หลุดลงไปอยู่ใน ตัวแผงวงจรอะไรพวกนี้นะ ผมไม่เห็นตัวมันแล้วเพราะว่ามันไหม้ไปหมดแล้ว ไหม้รุนแรงมากแต่ตู้แรกที่ผมเห็นว่ามันไหม้รุนแรงขนาดนี้นะ มันห้อยติดอยู่ข้างในตอนที่ผมมาถอดอะนะ ตัวนี้เป็น เจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์นะครับ เจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์ สิบแรง ที่ดันอินเวอร์เตอร์ได้ ก็มีความเสียหายจากก็เป็นตัว คัทเอาท์หลังเต่า สามทางเนี่ยหลังเต่านะฮะ แล้วก็ตัวอินเวอร์เตอร์ตัวใหญ่นี่ก็ไหม้ทั้งตัวเลย ละลาย ก็มีเบรกเกอร์ ดี ซี ที่เสียหาย จากการช็อตหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าตอนมันเสียไปแล้ว ก็เลยเปลี่ยนตัวใหม่มา ก็ตัวมี surge surge กันฟ้านี่ก็ ไม่เสียหายอะไรมากนะครับแล้วก็มีตัว เบรกเกอร์ เบรกเกอร์ เอ ซี ที่ไม่เสียหายแล้วก็มี terminal เนี่ยฮะ พวกนี้ที่ไม่เสียหายนะครับ ก็ยังใช้งานได้อยู่ ก็ใส่ของเก่าไปพวกรางเริงนี้เปลี่ยนมาใหม่แล้ว ตู้นี้เปลี่ยนใหม่หมดเลย เกือบทั้งตู้ เนี่ยผมก็มาอุด ไอ้รอยเนี่ยปกติผมจะไม่ค่อยอุดนะ ผมจะไม่อุดเลยอะเพราะว่ามันมี เวลาตู้ทำงานมันจะมี พัดลมดูดอากาศ เข้าออกอยู่ แต่ก็เนี่ยแหละฮะนั่นแหละฮะต้องคอยสังเกตฮะเวลามาเปิดตู้ว่ามีขี้จิ้งจกไหม ที่พื้นเนี่ยจะมีขี้จิ้งจก เยอะไหม ต้องคอยดูฮะเวลาเปิดตู้ก็ต้องเคาะ เคาะเคาะให้ตัวจิ้งจกมันเคลื่อนไหวก่อน จะเจอตัวนี้อันตรายมากเลยฮะ ไหม้ช็อตหลายตู้แล้วแต่ว่าตู้นี้รุนแรงที่สุดเลย ไหม้ติดคาตู้อยู่เลย ตัวละลายออกหมดเลยตัวอินเวอร์เตอร์ตัวใหญ่ตัวเนี้ย ละลายเลย ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลอง เนี่ยแต่ผมต่อใหม่แล้ว ผมเอามาเปลี่ยนเป็นชุดใหม่แล้ว รอยตู้ไหม้ก็ ดำคล้ำไปหมดเลย ไหม้รุนแรงมาก ที่ผมอุด ซิลิโคนมาอุดไปแล้ว เดี๋ยวผมจะลองลองลองเปิด ว่าทำงานปกติไหม นะครับ เอาตัว ชุดใหม่เข้าไปแล้วนะฮะ ชุดใหม่เข้าไปก็ทำงานตามปกติ ก็ ตัวแผงไม่ได้รับความเสียหายอะไร ว่าตัว ของอินเวอร์เตอร์ก็ทำงานปกติ ยังไม่ได้ลองน้ำนะฮะตัวลองอินเวอร์เตอร์ก่อน นี่ฮะตอนเช้าที่เราไปเปิดเนี่ย เนี่ยพัดลมที่ต้องทำงานอย่างนี้ เราจะต้องได้ยินเสียงเนี่ยเอามือขึ้นไปอังดูได้ฮะไม่ไม่มีอันตรายอะไร อังดูว่ามีเสียงลม เสียงพัดลมไหม อ่ะมีเสียงพัดลม ก็จะทำงานปกติ นะฮะ พัดลมแล้วก็ ตัวเฮิร์ตก็จะขึ้น ตอนนี้ยังไม่ได้สับให้เข้า เข้ากับตัว Smurf นะฮะ เดี๋ยวผมจะลอง Smurf ดูอีกทีหนึ่ง นะฮะ นี่ลองโหลดของ Smurf แล้ว ได้ยินเสียงน้ำออกแล้ว อันนี้เป็นช่วงประมาณสัก บ่ายสองโมงบ่ายสามโมงนะฮะ ตอนนี้เป็น Smurf หน้าสี่เจ็ดแรง อินเวอร์เตอร์ ทำงานอยู่ที่ห้าสิบสองเฮิร์ตซ์ นี่คือทำงานปกติเลยนะฮะสมบูรณ์แบบเลย ตอนแดดประมาณตั้งบ่ายสองก็ห้าสิบสองเฮิร์ตซ์นี่ถือว่า แรงมากนะฮะ น้ำพุ่งเลยนะฮะ เจ็ดแรงนะฮะหน้าสี่เจ็ดแรง แต่ตัวอินเวอร์เตอร์ทำงานได้สิบแรง อินเวอร์เตอร์นั้นเจ็ดเจ็ดเจ็ดจุดห้ากิโลวัตต์สิบแรงนะฮะ ดันตัว Smurf เจ็ดแรงเนี่ยสบายๆเลย น้ำออกเต็มท่อ ข้อควรระวังของการที่ ติดแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย ก็คือจิ้งจกอย่างเดียวเลยนะฮะ จิ้งจกถ้าเราเช้าไปเนี่ยมีจิ้งจกที่จิ้งจกอยู่ตาม ตามพื้นตามอะไรเนี่ย มีตัวจิ้งจกวิ่งไปวิ่งมาอยู่ในตู้เนี่ย ระวังให้ดีนะฮะต้องหายาหรืออะไรเนี่ย ต้องรีบกำจัดตัวมันเลย มันจะเข้าไปในตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ฮะ ตัวเนี้ยแต่ตอนเช้ามาเราเคาะได้ เคาะให้มันออกให้เคลื่อนไหวก่อนก่อนเราจะเปิดตัว เบรกเกอร์ ดี ซี ตัวเนี้ยนะ ครับ พอเราดูแล้วแน่ใจไม่มีเราเปิดปุ๊บแล้วเครื่องยังทำงานเนี่ย พัดลมจะต้องทำงานวื้ออย่างนี้นะเอามืออังดูเนี่ยมีมีพัดลม มันจะดูดมันจะดูดลมจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนพ่นไป ที่ผมไม่อุดเนี่ยก็เพราะว่าเนี่ยมันจะมีลมออกข้าง เวลาเรา ใช้งานจริงๆอ่ะ ตาม ท้องไร่ท้องนาก็จะปิดตู้ไว้อย่างนี้ ปิดตู้แล้วก็มีกุญแจล็อก เห็นไหมฮะ เพื่อป้องกัน ป้องกันขโมยเรื่องของเรื่อง ก็อยู่ในนาเนี่ยตามนาเนี่ย ตามนาเนี่ยเราไม่รู้ไงเจ้าของนาก็ ไม่รู้กลับไปบ้านเปิดเสร็จก็กลับไปบ้าน แต่ตอนเช้าเนี่ยถ้าเครื่องทำงานปกติแล้วเนี่ย ก็ก็หมดห่วงฮะคือถ้าถ้า ถ้าพัดลมพัดลมทำงานหมดแล้วดูจิ้งจกแล้วไม่มีอะไรก็ เย็นเราค่อยกลับมาปิดตัวนี้อีกทีหนึ่ง ปิดตัวนี้ลงเฉยๆตัวเดียวเลยฮะ ตัวอื่นไม่ต้องไป ตัวอื่นไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ตอนเช้ามาก็ทำเหมือนเดิมนะเนี่ย เคาะ เคาะให้ตัวจิ้งจกมันเคลื่อนไหวก่อน ให้มันเคลื่อนไหวหน่อย พอมันเคลื่อนไหวมันจะวิ่งกันปุ๊บออกออกมาจาก จากในตัวอินเวอร์เตอร์แล้วอ่ะ เราก็คอยดูให้มันแน่ใจมันมีไหมมันมีอีกไหมเคาะให้มันจนแน่ใจเลยนะ เคาะเลย แล้วเราค่อยเปิด เปิดตัว เบรกเกอร์ ดี ซี ตัวเนี้ยฮะ ให้เครื่อง run ให้เครื่อง run อ่าสักครู่รอสักครู่เครื่องกำลัง run เครื่อง run แล้วฮะพอเครื่อง run ปุ๊บเนี่ยก็จะมีพัดลมติด ดูดอากาศ ดูดอากาศจากล่างขึ้น ดูดอากาศจากล่างเนี่ยขึ้นบน นะแล้วก็เอามืออังดูว่าพัดลมมันทำงานปกติไหม ผมเคยเจอจิ้งจกก็ไปอัดอยู่ในพัดลมเนี่ย สามสี่ตัว เครื่องติดนะ จิ้งจกอยู่ในพัดลมก็ติดนะ แต่ติดไปสักพักหนึ่งอ่ะจนเจ้าของกลับไปอ่ะ แล้วมันก็จะตัด ตัดน้ำลงอันนั้นยังถือว่าดีนะครับคือผมไปเอาจิ้งจกออกอ่ะ เอาจิ้งจกออกจากพัดลมเนี่ยได้แล้วก็เครื่องก็จะทำงานได้ปกติ แต่บางตัวเนี่ยเป็นสภาพนี้เลยนะฮะ เนี่ยเป็นสภาพนี้เลยนะ บางตัวก็ อ่าช็อตอยู่อยู่ในนี้ไม่ไม่ไหม้แต่ว่าช็อต ช็อตอยู่ข้างใน พอเราเปิดเครื่องจิ้งจกมันไหวตัวไง มาถึงเราเปิดเลยเราไม่ได้เคาะมันอ่ะ มาถึงเรากดนี้ปุ๊บเลยมันอยู่ในอยู่ในในตัวเนี้ย มันวิ่งเข้าแผงเลยฮะมันโดนโดนไฟแล้วมัน มันก็ช็อตอยู่ในนั้นเลย อ่ะฝากไว้นะครับ อ่าดูแลใกล้ชิดนิดนึง คือเช้าเย็นน่ะ จะได้ไม่เกิดความเสียหายนะครับ เหมือนเรามาเติม ทำเหมือนว่าเรามาเติมน้ำมันที่นาเช้าเราก็ต้องมาเติม แต่ตรงเนี้ย มารอบมารอบเช้าแล้วก็รอบเย็นจบเลยฮะ เย็นมาปิดไว้ เราได้มีใช้กันนานๆนะฮะ ไม่ได้ว่าใช้ใช้ยากใช้ง่าย นะฮะประหยัด ใช้ง่ายแต่ว่าเราต้องคอยระวังเงี้ย ปกติอะถ้าเป็นเครื่องเราเช้าเราก็ต้องมาเติมน้ำมันอยู่แล้ว เย็นเราก็ต้องมาเติมน้ำมันอยู่แล้วแต่นี่แค่มาเช้ามาเปิดเบรกเกอร์ แล้วเย็นมาปิดเบรกเกอร์แค่นั้นเอง ไม่ต้องเอาน้ำมันมาเติม แค่นั้นเองฮะเช้าคือเราจะไม่ให้มันทำงานเอง เช้าเราเป็นคนมาเปิด นะฮะแค่นั้นเองฮะ ก็จะมีเครื่องใช้ แล้วไม่เกิดความเสียหายนะฮะไม่ไม่ไม่เสียทรัพย์สินอีก ขอบคุณมากนะครับ